ก่อนเริ่มคลิปนะครับผมมีกิจกรรมดีๆจาก Codashop มานำเสนอกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Codashop เติมไวทันใจต้อง Codashop Wild Rift จะหนักจัดเต็มแจกของ Exclusive นะครับ มีทั้งแท่นชาร์จที่เป็น turret ในเกม League of Legends Wild Rift และยังมีหน้ากาก Face Shield นะครับ ที่มีลวดลายจากตัวละคร League of Legends Wild Rift ด้วยนะ โอ้โห ของรางวัลเท่ขนาดนี้นะครับ ใครอยากได้รางวัลดีๆแบบนี้ต้องไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของ Codashop เลยครับ ง่ายๆ แค่ทำตามนี้ ถ้าแชมเปี้ยนมีตัวตนอยู่จริงๆอ่ะบนโลกใบนี้นะครับ คุณอยากจะพาใครเนี่ยไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย โอ้โหคำตอบนี่ไม่ยากใช่ไหมพร้อมกับ tag เพื่อน 2 คนในคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ใต้คลิปนะ ในโพสต์ของ Codashop นะ อันนี้ย้ำอีกครั้งเผื่อเข้าใจผิดเดี๋ยวมาโพสต์ใต้คลิปผมไม่ใช่นะฮะ คนที่ตอบถูกใจกรรมการมากที่สุดนะครับ ก็จะมีรางวัลให้อันดับ 1 อันดับ2เนี่ยก็จะได้แท่นชาร์จ turret สุดเท่สุดเฟี้ยวฟ้าวนะครับ อันจริงก็สูงประมาณนี้แบบเอาไปตั้งเท่ๆกันได้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 3-5 เนี่ยก็จะได้หน้ากาก face shield ที่มีลวดลายที่แบบ ไม่ซ้ำใครอ่ะเอาง่ายๆอ่ะแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 12-19 เมษายนนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เติมไวทันใจต้อง Codashop ครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับ กับรีวิว 5 นาทีนั่นเองและในคลิปนี้ผมจะมารีวิวแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดของเกม League of Legends Wild Rift นะครับ นั่นก็คือ Galio พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะฮะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันสุดโหดเหลือเกินทั้งถึกทั้งแรงอยู่ในตัวตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าครบเครื่องไปไหน Galio นะครับเป็นแชมเปี้ยนที่มีความถึกและความแรงโดยธรรมชาตินะครับ skill ทุก skill ของเขาเนี่ยมีประโยชน์นะฮะสำหรับผมเนี่ยคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับแต่อนาคตเนี่ยโดน nerf อย่างแน่นอนนะครับตัวของเขาเนี่ยสามารถเคลียร์ minion ได้ไวนะครับและสามารถไปได้หลายตำแหน่งอีกต่างหาก เดี๋ยวเรามาดู passive และ skill ของ Galio กันดีกว่านะครับ passive ของ Galio เนี่ยคือการโจมตีครั้งถัดไปนะครับก็จะมี cooldown นั่นเอง คือทุบ 1 ครั้งเนี่ยก็จะเป็น AOE นะครับ คือถ้าเราทุบ 1 ครั้งเนี่ยเห็นไหมจะเป็น AOE นะครับก็คือจะโดนทั้ง 3 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี damage ที่แรงกว่า auto ปกตินะครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับก็คือปล่อยลมออกมานะครับเนี่ยปล่อยลมออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับ ออกมา 2 ทิศทางนะครับ เมื่อรวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นพายุทอร์นาโดแบบเท่ๆ แบบนี้ครับอชอ ก็จะมี damage ไปปลายประมาณ 2 ฮิตนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เส้นตรงนะครับ อันนี้ก็จะใช้ยากหน่อย คล้ายๆกับ skill 1ไดอาน่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยควรแบบ เล็งดีๆเนี่ยมันไม่โดนตรงกลางเห็นไหมไอ้ตรงกลางที่เป็นช่องว่างตรงเนี้ยคือมันไม่โดนนะครับ มันจะโค้งแล้วไปโดนด้านหน้าเลย ใช้ยากนิดนึงอันนี้ แล้วก็ skill 2ของ Galio นะครับ เมื่อ Galio นะครับได้รับความเสียหายเวทนะครับ เขาก็จะได้ป้องกันเวทนะ อันนี้คือ passive ติดตัวนะครับ ส่วนเวลากด skill เนี่ย กดค้างนะฮะ ก็จะ slow ตัวเองนะครับ แต่แลกมาด้วยความเสียหายเวทและ damage กายภาพที่ลดลง แล้วก็ติดสถานะยั่วยุนะครับ หรือว่า taunt นั่นเอง อีกฝ่ายก็จะเข้ามาตีเรานะครับ แต่ว่าเราจะเจ็บน้อยเพราะว่ามันมีโบนัสเกราะให้ ส่วนกดสั้นๆนะครับ ก็เป็นการ taunt แบบไวๆปึ๊บแค่นี้เอง ไม่ค่อยดีแนะนำว่ากดยาวๆดีกว่า เนี่ยสามารถเดินได้นะ กดแล้วเดินได้ แต่เราจะวิ่งช้านะ ตอนกด กดแฟดได้ไหม กดแฟดไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ กดแฟดไม่ได้ ถ้ากด skill 2ถ้ากดแฟดได้โกงมาก ส่วน skill 3นะครับ โอ้โห นี่เข้าใจยากมากเลย คือพุ่งไปข้างหน้าครับ <laughs> แต่ที่ผมบอกว่าเข้าใจยากเนี่ย เดี๋ยวไปดูตอน combo ดีกว่า คือตอนนี้มันอาจจะแบบเข้าใจง่าย คือถอยหลังเหมือนหนังสติ๊กอะถอยหลังไปแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู combo เดี๋ยวเราพูดให้จบก่อน โอเค ส่วน ulti นะครับ ง่ายๆเลยคือกระโดดหาเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายเวทกับศัตรูที่อยู่ในวงกลมนะครับ อันนี้ไกลมากนะ ดูครับ เป็น ulti ที่แบบไกลมากครับ โดดตรงไหนก็ได้ในบริเวณนี้นะฮะ แต่ต้องมี target เพื่อนอยู่นะ พอโดดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย แล้วก็กระแทกอีกฝ่ายลอย แบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมลากมาใกล้ๆดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ ulti เป็นยังไง นี่ครับ แล้วก็โดดมา ปุ้ม โดนกันหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ taunt ต่ออะไรอย่างนี้ เป็น skill ที่เอาไว้เติมไฟนั่นเอง และก็ถึงเวลาที่ทุกคนอยากรู้แล้วนะครับ เป็นช่วงที่ทุกคนชอบมากนะฮะ อันนี้ก็คือช่วงเวลาแห่ง combo นั่นเองครับ combo ของ Galio เนี่ยจะมีไม่กี่ combo เท่านั้นเองนะครับ จะมี combo เดียวเลยกันมั้งแต่ว่าใช้ยากนิดนึงนะฮะ อ่ะ ดูดีๆนะครับ กด skill 2ไปก่อนนะครับ อย่างแรกเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครใช้ skill อื่นก่อนนะ เวลาที่เราจะใช้ combo นะ จะใช้ skill 2ก่อน ถ้า skill 3ไปก่อนอย่างเงี้ย บางทีมันโดนยากเกินไปไง มันอาจจะไม่ชัวร์ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราใช้ skill 2ก่อนเนี่ยมันโดนง่ายกว่านะครับ โอเค วิธี combo ง่ายๆนะครับ กด skill 2ก่อนนะครับ แล้วก็กด skill 3ถอยหลังแบบนี้ครับ งงใช่ไหม งงใช่ไหมทำไมมันถึงถอยหลัง คือเวลาที่มันกด skill 3อ่ะ ตัวมันจะถอยหลังไปนิดนึงใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราใช้แบบกลับหลังอ่ะ มันก็จะโดนทันทีครับ แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือพื้นฐาน combo นะ ส่วนมาดู combo เต็มๆกันดีกว่าครับ คือ taunt ปุ๊บ กด skill 3กลับหลัง skill 1แล้วทุบนะฮะ อันนี้คือ combo ของเขานะครับ อาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ถ้าเราฝึกฝนจนชำนาญแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น easy mode นะฮะ มันไม่ยากเท่าตัวอื่น แต่มันต้องชำนาญนิดนึง ประมาณนี้ครับ คอมโบ ส่วนวิธีเล่นนะครับ ง่ายมาก คือเคลียร์ minion ตรงกลางนะครับ แล้วก็หาจังหวะเติม team fight ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่มี Galio อยู่ในทีม มักจะชนะ fight เพราะว่าตอนนี้ Galio มัน OP มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมและ rune ของ Galio นะครับ ไอเทมของ Galio เนี่ยหลายๆ คนอาจจะชอบสายแรงนะ ถ้าใครชอบสายแรงอ่ะแนะนำสายนี้เลยครับ คือแป๊บเดียวเนี่ยแรงทันใจแน่นอน ส่วนใครที่ชอบสายถึกนะครับ ก็เปลี่ยนไอเทมชิ้นแรกนะครับ เป็น Rod of Ages นะครับ Rod of Ages ตามด้วยหน้ากากนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นลาบาดอนนะ ค่อยแรงตามนะครับ อ่ะ ก็จะมี 2 สายให้เลือกนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบสายนี้คือแรงไปเลยตั้งแต่ต้นเกมไปเลย แล้วก็ rune นะครับ ก็จะมี 2 rune ให้เลือกระหว่าง Elect นะฮะ ก็คือสายฟ้าอันนี้ก็จะแรงไปเลย ส่วนอีก rune นะครับ ใครชอบถึกๆหน่อยนะครับ ก็ After Shock ได้ แต่ After Shock อะ damage บางทีมันอาจจะไม่พอนะครับ สรุป Galio ในความคิดของผมนะครับ เป็นตัวที่โคตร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 เก่งครับ เล่นง่ายนะฮะ แล้วก็ซีซีหนา แถมยังแรงอีกนะครับ ถ้าอนาคตเนี่ยยังไม่ nerf นะครับ ผมแนะนำว่าตัวนี้แหละครับ เก่งที่สุดณตอนนี้เลยฮะ แนะนำว่ารีบเล่นเอาไปไต่แรงกันครับ